สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบห้า กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องการสร้างรูปเรขาคณิตด้วยโปรแกรม Scratch กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโปรแกรม Scratch กันก่อนนะคะ โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมภาษาที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่ายดาย เช่น นิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ ภาพเคลื่อนไหว เกมดนตรี และศิลปะ และเมื่อสร้างเป็นชิ้นงานเสร็จแล้ว สามารถนำชิ้นงานที่สร้างสรรค์นี้แสดงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการทางคณิตศาสตร์และแนวคิดโปรแกรมไปพร้อมๆกับการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีเหตุผลเป็นระบบและเกิดการทำงานร่วมกันค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อทุกคนได้รู้ความหมายของโปรแกรม Scratch กันไปแล้วนะคะ งั้นขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำวงกลมกันก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ในการทำวงกลมนะคะ เราก็ต้องใช้ CodePen กันด้วยนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำการเพิ่ม CodePen โดยเราต้องกดไปที่ Add Extension แล้วเพิ่ม Pen เข้ามานะคะ เราต้องคลิกที่ Code Event ค่ะ จากนั้นก็คลิกไปที่บล็อก When Click แล้วลากมาปล่อยไว้ในพื้นที่สคริปต์นะคะ เพื่อต้องการนำเสนอผลงานค่ะ ต่อไปค่ะ เราคลิกที่ CodePen เลือกบล็อก Pen Down ลากมาต่อที่บล็อกของ When Click เพื่อวางปากกา ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Control เลือกบล็อก Repeat ใส่ตัวเลขลงไป เพื่อเป็นการทำซ้ำ สามร้อยหกสิบ รอบค่ะ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Motion เลือก Move ใส่ตัวเลขหนึ่ง เพื่อเคลื่อนที่หนึ่งก้าว ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือเลือกบล็อก Turn ใส่ตัวเลขหนึ่ง เพื่อให้หันขวา หนึ่ง องศา แค่นี้เราก็จะได้รูปวงกลมแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มสร้างสามเหลี่ยมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องคลิกที่ Code Event จากนั้นก็คลิกไปที่บล็อก When Click แล้วลากมาปล่อยไว้ในพื้นที่สคริปต์ค่ะ เพื่อต้องการนำเสนองาน ขั้นตอนต่อไปค่ะ คลิกที่ CodePen เลือกบล็อก Erase All เผื่อชิ้นงานเกิดข้อผิดพลาดเราสามารถลบได้นะคะ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Pen เลือกบล็อก Pen Down เพื่อวางปากกา ขั้นตอนต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Control เลือกบล็อก Repeat ใส่ตัวเลขลงไป เพื่อเป็นการทำซ้ำสามรอบ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Motion เลือกบล็อก Move ใส่ตัวเลข หนึ่งร้อย เพื่อเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเก้า ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เลือกบล็อก Turn ใส่ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อให้หันขวา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แค่นี้เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มสร้างห้าเหลี่ยมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องคลิกที่ Code Event จากนั้นก็คลิกไปที่บล็อก When Click แล้วลากมาปล่อยไว้ในพื้นที่สคริปต์ค่ะ เพื่อต้องการนำเสนองาน ขั้นตอนต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Pen เลือกบล็อก Erase All เผื่อชิ้นงานเกิดข้อผิดพลาด เราสามารถลบได้ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Pen เลือกบล็อก Pen Down เพื่อวางปากกา ต่อไป คลิกที่ Code Control เลือกบล็อก Repeat ใส่ตัวเลขลงไปเพื่อเป็นการทำซ้ำห้ารอบค่ะ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Motion เลือกบล็อก Move ใส่ตัวเลข ห้าสิบ เพื่อเคลื่อนที่ ห้าสิบเก้า ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เลือกบล็อก Turn ใส่ตัวเลข เจ็ดสิบห้า เพื่อให้หันขวา เจ็ดสิบ องศา แค่นี้เราก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มสร้างแปดเหลี่ยมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องคลิกที่ Code Event ค่ะ จากนั้นคลิกที่บล็อก When Click แล้วลากมาปล่อยไว้ในพื้นที่สคริปต์เพื่อต้องการนำเสนอชิ้นงานค่ะ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Pen เลือกบล็อก Erase All เผื่อชิ้นงานเกิดข้อผิดพลาด เราสามารถลบได้นะคะ ต่อไปค่ะ Code Motion เลือกบล็อก Point in Direction ใส่ตัวเลข เก้าสิบ เพื่อหันไปทางในทิศทาง เก้าสิบ องศา ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Pen เลือกบล็อก Pen Down เพื่อวางปากกา ต่อไปค่ะ Code Control เลือกบล็อก Repeat ใส่ตัวเลขลงไป เพื่อเป็นการทำซ้ำแปดรอบ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Code Motion เลือกบล็อก Move ใส่ตัวเลข ห้าสิบ เพื่อเคลื่อนที่ ห้าสิบเก้า ต่อไปค่ะ เลือกบล็อก Turn ใส่ตัวเลข สี่สิบห้า เพื่อให้หันขวา สี่สิบห้า องศา ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คลิกที่ Code Pen เลือก Box Pen Up เพื่อยกปากกาขึ้น แค่นี้เราก็จะได้รูปแปดเหลี่ยม
เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ สองจุดหก รูปเลขาคณิตในหนังสือวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป ห้า นะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบหก ถึงหน้า ห้าสิบเจ็ด จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในแบบบันทึกแล้วตอบคำถามตามใบงานที่คุณครูแนบมาด้านล่างนี้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยหลังจากนั้นให้แคปหน้าจอนะคะ แล้วนำไปอัปโหลดรูปภาพในอัลบั้มสสิบห้าวิทยาการคำนวณครูนุ้ยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ